รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
AJDVD Home Theater พระเอกตัวจริง
Say oh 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 baby la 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 Say oh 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 honey
สวัสดีค่ะ
พบกับบรรยากาศเย็นๆ สบายๆครับกับรายการ TV Guide
ทีวีไกด์รายการเด็ดๆโดนๆทันสมัยเอาใจคนอินเทรนด์ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่ใจกลางกรุงโซล
ใช่แล้วค่ะ และแทบทุกคนที่มากรุงโซลนะคะ ต้องเคยมาที่นี่แน่นอน ที่นี่ก็คือพระราชวังเคียงบกกุงนั่นเองค่ะ และตอนนี้
แล้วตอนนี้ใช่
ข้างในค่ะกำลังจะมีการโชว์เปลี่ยนเวรยามมีแล้วว่าเราเข้าไปดูดีกว่า และนี่นะคะก็คือการโชว์เปลี่ยนเวรยามทหารค่ะ เขาเลียนแบบพระราชพิธีในอดีตเลยนะคะ แล้วก็มาสร้างใหม่เลยค่ะ
การแสดงโชว์เปลี่ยนเวรยามของทหารราชองครักษ์หนึ่งในการแสดงที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมพระราชวังแห่งนี้ แต่ความน่าสนใจของที่นี่ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ ตามเข้ามาดูกันดีกว่า
และตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
พระราชวังเคียงบกถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 600 ปีก่อน ในสมัยโชซอน เพื่อเป็นศูนย์บัญชาการของประเทศและเป็นที่ประทับของกษัตริย์ค่ะ กล่าวกันว่าในอดีตบริเวณพระราชวังนั้นมีอาคารมากถึง 200 หลังเลยทีเดียว ยิ่งใหญ่จริงๆเลยค่ะ
พูดง่ายคือจักรพรรดิจะอยู่ที่นี่ แต่ว่าจากพระราชวังรอบๆเนี่ยก็จะเป็นของมเหสีของสนมทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ปัจจุบันภายในเขตพระราชวังมีอาคารอยู่ 10 หลังด้วยกันค่ะ มีการบูรณะตกแต่งให้คงสภาพสวยงามเหมือนในอดีต อาคารแต่ละหลังแสดงให้เห็นถึงความงามทางศิลปะ สถาปัตยกรรม และลักษณะเด่นทางวัฒนธรรมของคนเกาหลีค่ะ ทำให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจสามารถเข้าใจวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนเกาหลีในอดีตได้ด้วยค่ะ
สำหรับพระราชวังที่นี่นะคะมิราว่าเพื่อนๆน่าจะเต็มอิ่มกันแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันดีกว่าค่ะ
ไปรออะไรไปกันเลยดีกว่าไปเลย
Stop treating us like kids.
และตรงนี้นะคะก็คือคลองซองเกชอนนั่นเองค่ะ เป็นคลองที่แต่ก่อนนะคะสกปรกมากๆเลย แล้วรัฐบาลเขาก็เปลี่ยนให้สะอาดมากขึ้นนะคะ จนกลายเป็นสถานที่ที่คนเกาหลีเนี่ยชอบมาเดินเล่นกันค่ะ
ก็นี่นะครับก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีรูปภาพถ่ายอดีตก็จะเหมือนบ้านเราเหมือนราชดำเนินนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นคลองนะครับ
ใช่ สมัยก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้
นี่ปี 1970 เองนะครับเมื่อมาสัก 40 ปีที่แล้ว
จริงๆแล้วนะคะที่นี่เนี่ยเป็นคลองจำลองค่ะ เพราะเขาดูดน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำฮั่นนั่นเองนะคะ เพื่อทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าสวยขนาดไหน
ช่วง cool update
Well, it's one for the money, two for the show.
ในช่วง cool update วันนี้ มิร่าเก็บภาพสวยๆ ของงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 36 มาเอาใจคนรักรถคลาสสิกค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย ร่วมกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันที่ 20-24 มิถุนายน 2555 ที่ผ่านมา ณ Alive Park Hall ชั้น G งานนี้บรรดาคนรักรถและนักสะสม ต่างนำรถสุดที่รักมาประชันโฉมกันแบบไม่มีใครยอมใคร แต่ละคันทั้งหายากและสวยงามมากๆค่ะ ภายในงานมีรถเข้าร่วมประกวดกว่า100 คัน จัดแสดงภายใต้บรรยากาศย้อนยุคสุดเก๋สไตล์เรโทรงานนี้นอกจากเป็นการประกวดแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์รถโบราณ และเป็นแหล่งข้อมูลในการศึกษาสำหรับผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ TV Guide เชิญเพื่อนๆร่วมสนุกลุ้นรับหนังสือดีๆน่าอ่านจากศุนย์หนังสือจุฬาจำนวน 5 รางวัลค่ะ เพียงเพื่อนๆเข้ามาแชร์ความคิดเห็นหรือแนะนำรายการผ่านทาง facebook.com/ รายการทีวีไกด์รางวัลรอเพื่อนๆอยู่นะคะ สำหรับอาทิตย์นี้น่าเสียดายจริงๆค่ะ เวลาของ TV Guide หมดลงแล้ว อาทิตย์หน้าอย่าลืมมาพบกับรายการ TV Guide รายการเด็ดๆโดนๆของคนอินเทรนด์เวลา 5:50 ทุกเย็นวันอาทิตย์ทางททบ 5 ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ